Take สอง slate พร้อม เสียงพร้อม action
สวัสดีค่ะ การบ้านวันนี้นะคะเป็นการแนะนำอาจารย์ค่ะ อาจารย์ที่เหมียวประทับใจนะคะ ก็ด้วยความที่เหมียวเป็นคนชอบเต้นเนี่ยเหมียวก็ประทับใจอาจารย์อีกคนหนึ่งค่ะ เขาเป็นคนเกาหลีค่ะ เขาพูดไทยไม่ได้ เขาพูดได้แค่คำว่าเหมียวสวยเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับอาจารย์คนนี้ค่ะมาเลยมาเลยมาเลย
โย
ว้าว
สวัสดีครับ
เฮ้โอปป้าเหมียวเรียกเขาโอปป้าค่ะคุณครูคนนี้เป็นครูสอนเต้นชื่อว่าอะไรคะ
อ่า ชื่อมินครับ
ชื่ออะไรนะ
มินครับ
ซึงมิน
ครับซึ่งมินภาษาภาษาเกาหลีซึ่งมินครับ
ใช่ค่ะ ใช่อาจารย์เป็นคนใจดีมากค่ะ แล้วก็เต้น
หรือครับอืม
<laughs> แล้วก็เต้นเก่งด้วยโอปป้าโชว์สัก step ได้ไหมคะ
สเตปอะไรนะครับ
อะไรก็ได้ค่ะโอปป้า
อะไรก็ได้โอเค
อ่ะ
เอ่อช่วยหน่อยครับ
อ่ะ
อ่า
เอ่อหมู
หมูไป
เอ่อหมูช่วยหน่อย
หมูไปแล้วแล้ว
เพลงด้วย
อ้าวด้วย
เพลงด้วย
อะไร
เฮ้ สเต็ปเป็น หนึ่งและสองสามและสี่โอเคห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดโอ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  and five six seven สามโอเค มา
ก็อาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์ที่เหมียวประทับใจมากค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเต้นเก่งแล้วก็ใจดีด้วย มาถามคำถามเด็ดของวันนี้ค่ะโอปป้าเหมียวสวยไหมคะ
ครับ แมว
ตอบดีๆค่ะ
พูดตรงๆได้ไหมครับเอ่อไม่สวย
ได้ค่ะ โอปป้า
อ่า อ่ารอแรกครับสวยสวยครับ
<laughs>
เต้นเก่งด้วยครับ
อ่าโอเคค่ะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊าย